กันค่ะกับท่านนักวิเคราะห์ท่านแรกนะคะ คุณเอกภาวิน สุนทราภิชาติค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.ไทยพาณิชย์ สวัสดีค่ะ พี่เอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ตลาดหุ้นค่ะ ตอนนี้ติดลบไป สี่ จุดนิดๆถือว่า
ครับ <coughs>
ต้องกังวลไหมคะ
ก็ก็ภาพผมก็มองวันนี้ก็อาจจะอาจจะแกว่งประมาณสัก หนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับ บวกลบประมาณประมาณห้าจุด
ค่ะ อื
มันก็มันก็ยังยังเอ่อ
ม
ตลาดก็ยังยังไม่ได้แย่นะครับก็มอง
ยังไม่ถึงกับแย่นะ
ครับ คือภาพรวมคือขึ้นยืนเหนือพันสี่ร้อยจุดได้ละนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าการย่อสลับเนี่ยไม่ต่ำกว่าช่วงประมาณหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับ ถึงประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยจุดเนี่ยก็มองตลาดก็ยังยังมองปรับตัวขึ้นได้ต่อนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่ เอ่อสำหรับการ ที่มันอาจจะดูลบมากขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ
อืม
ก็น่าจะมาจากตัวแรงขายเข้ามาเพิ่มในกลุ่มพลังงานนะครับ
ค่ะ
ตามราคาน้ำมันดิบที่อาจจะอาจจะเริ่มชะลอตัว
อืม
ลงต่อนะครับ จากที่เมื่อคืนหลุดต่ำกว่าประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าดูกลุ่มหลักๆอย่างที่เหลือแบงก์สื่อสารมันก็มันก็มีราคามาเล็กน้อย
ค่ะ แบงก์
แต่ที่เหลือเนี่ย ก็ เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยมองตลาดก็
ค่ะ
ยังดีอยู่นะครับถ้าไม่ต่ำกว่า
ยังดีอยู่
หนึ่งสามเก้าศูนย์ ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ
ค่ะ
ประเด็นน่าจะ น่าจะเป็นเอ่ออยู่ที่ในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ ก็ให้ตาม
ค่ะ
ไอ้หนึ่งคือเรื่อง middle dressing นะครับ
อื
ปิดงวดในไตรมาสหนึ่ง
ม
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือช่วงช่วงของการเข้าสู่ preview ของกลุ่มแบงค์
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งก็ถ้าหากว่า เอ่อไม่ได้ไม่ได้มีความกังวลเรื่องการเร่งตัวนะของเอ่อ เอ็น พี แอล นะครับ ผมมองก็เอ่อกลุ่มแบงก์ก็น่าจะยัง ยังสามารถที่จะช่วยเซ็ตได้
กลุ่มแบงค์ค่ะ
นะครับผมครับ ก็เอ่อสรุปก็คือ ก็ยัง trading ได้แหละนะครับผมตลาดก็ยัง ยังไม่ได้น่ากลัวอะไรส่วนตัวหุ้นที่
ตัวหุ้น
เอ่อแนะนำ
เมื่อเช้านี้ใช่ไหม
แนะนำตอนเช้านะฮะก็
ไอเฟก
เอ่อ ครับไอเฟกก็ยังได้มันก็ยังนิ่งอยู่นะครับที่ หกจุดเก้า
ค่ะ
หกจุดเก้าห้า ก็
อืม
เอ่อยังยังถือไปได้ต่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่า หกจุดเจ็ด ก็คัดลอส สำหรับตัว ไอเฟก แล้วก็ในส่วนของแนวต้าน
ด้าน
แนวต้านก็จะมี หก เอ่อประมาณ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดสี่
นะครับ หลุดต่ำกว่า หกจุดเจ็ด cut loss
ค่ะ
ครับผมส่วน
อืม
เอ่อสำหรับที่แนะนำไปตอนเช้าวันนี้ก็เอ่อ เจ พี ที
จี เอฟ พี ที หุ้นไก่ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ เจ พีที
<chuckles>
ก็ก็ยังมองดีอยู่นะครับ ก็คือยังใครซื้อไปแล้วก็ตามมอนิเตอร์ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็มองปรับตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะ
ด้านบนก็อืมจะมีที่ประมาณผมมองหน้าถึงประมาณสักสิบสี่บาทได้
อืม ถ้าเรายังไม่มีนี่เราเก็บตอนนี้ได้ไหมคะ
ครับ ก็รออาจจะรอย่อมาสักประมาณสิบสองบาท
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ค่อยเอ่อเก็บได้
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อตัวอนันต์ก็ยังได้อยู่นะครับ
อันนั้น
สามจุดสี่สี่ สามจุดสี่หก ตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนเอ่อที่แนะนำแนะนำใหม่นะครับ ก็ผมให้ดู
แนะนำใหม่
อืม
ไปไหนดีคะ
ตอนนี้กลุ่มรับเหมามานะครับก็ก็ดูไพลอนละกันนะครับไพลอนนี่ก็เอ่อได้
ค่ะ ไพลอน
sentiment เหมือนกันเรื่องของงาน
ค่ะ
ตัวเจาะเสาเข็มนะครับถ้าเกิดว่ามีโครงการเอ่อภาครัฐ
อืม
นะครับ มีความชัดเจนขึ้นในส่วนของรถไฟฟ้า
ค่ะ
สายใหม่ต่างๆนะครับ ก็ความจริงก็ได้ทั้งทั้งเซฟโก้แล้วก็ไพลอนนะครับ แต่ก็แนะนำไพลอนละกัน ก็
<chuckles>
ซื้อได้เลยแล้วก็หลุดต่ำกว่า สิบ บาท cut loss
หลุดสิบบาท คัตลอส ค่ะ
ครับแนวต้านก็จะมีที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บาท สิบ ตังค์
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็เอาดูตัวนี้ละกัน
มองว่าสั้นกลางหรือยาวดีคะสำหรับตัวไพลอน
ก็เล่นเอ่อสมมุติว่าถ้าซื้อแล้วไม่ขึ้นเลยภายในสามวันทำการ
ค่ะ สามวันทำการนะคะ
ก็ก็ขายก็ได้ครับ อือฮึหรือว่าจะถือทนหน่อยก็ถ้าดูเอ่อสมมติเลยสามวันมันยังไม่ขึ้น
<chuckles>
แต่ว่ายังไม่ต่ำกว่าจุด
ค่ะ
cut loss ก็ถือต่อได้ แล้วแต่สไตล์แต่แต่ละคนนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าจะ
เล่น
ทำอย่างไรนะครับผมผมก็เอ่อนะครับ
และ ค่ะ
ให้คำแนะนำไว้ประมาณประมาณสองกรณีเนี้ย
<chuckles>
นะครับผม
ได้ค่ะ
ฮะแล้วก
ชอบสไตล์ไหนเลือกได้เลยเนาะ
็ ครับ
ค่ะ
อืม ส่วนส่วนตัวซีรีส์ เอชหนึ่งหก
อือฮึ
นะครับ ตัวสัญญาฟิวเจอร์
ค่ะ
สัญญาฟิวเจอร์ ตอนนี้ถ้า เอช หนึ่งหก อยู่ประมาณ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
มันก็ เอ่อ ที่ตอนเช้ายืน เก้าหนึ่งศูนย์ ได้ต่ำกว่า ก็ใครที่เปิด เอ่อ ใครที่ถือ long อยู่นะครับ ก็อาจจะปิดล็อก
ค่ะ
profit นะฮะ ส่วนใครยังไม่มีสถานะ
อืม
ก็ยังเป็น เน้นในเชิง Open Long อยู่
ค่ะ
นะครับ โดยก็ตรงนี้เลยนะครับ Open Long แล้วก็อีกทีหนึ่งประมาณสัก เก้าศูนย์ห้า แล้วก็หลุดต่ำกว่า เก้าร้อย จุด cut loss
อืม ต่ำกว่าเก้าร้อยใช่ไหมคะ
นะฮะ ครับเก้าร้อย เก้าร้อย cut loss ด้านบนก็จะมีช่วงประมาณ
ค่ะ
เก้าสองศูนย์ แล้วก็ถัดไปประมาณ
ค่ะ
ประมาณ เก้าสองแปด
อืม
นะฮะ
ได้
อืม ก็ที่จะตาดูสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ลืมบอกไปก็คือตัวของใน position ของตลาดฟิวเจอร์นะครับอย่างถ้าดูของต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
คือสะสม long มาตั้งแต่ต้นปีละมกราคมกุมภามีนานะครับ
อืม
มันก็เป็นเอ่อ ซี ดี เอช หนึ่งหก พอดีนั้นเนี่ยผมมองอาจจะลากไปปิดก็ได้
ค่ะ
นะครับ ลากขึ้นไปแล้วก็ไปปิดสถานะ ปิด position นะครับ ซี ดี เอช นะ เอ่อก่อนหมดอายุสัญญาก็คือสัปดาห์หน้า
อืม สัปดาห์หน้าเนาะ
นะครับผมก็วันที่สามสิบนะครับ
ค่ะ อืม
เทรดสุดท้ายนะครับ ก็ดังนั้นจากนี้ไปตลาดก็น่าจะยืนได้
ค่ะ
นะครับ แต่อะไรแล้วแต่ถ้าหลุด เก้าร้อย จุด cut loss นะครับสำหรับเอ่อที่เน้นฝั่ง
อืม ตัว
long ในช่วงนี้
อืม
ส่วนทองคำ
ค่ะ
ทองคำก็จะดูสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ
พันสองร้อยสิบ
รอย่อตัวลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็
มีแนวคัดร้อนไหมคะ
ครับต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ cut loss สำหรับเอ่อตัว
ค่ะ
spot rate ตัวทองคำนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้มัน หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับมัน
อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ
มันบอกว่าถามว่าจะเปิด short เนี่ยมันก็ลงมันลงเมื่อวานมันลงมาเยอะไง
ค่ะ
นะครับ เปิด short ไปก็อาจจะ downside อาจจะกลัวไม่เยอะนะครับก็อาจจะเอ่อรอไป
อืม
long ก่อนละกัน
ค่ะ
ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ cut loss
อือฮึ
ครับ
ได้ ได้ค่ะก็วันนี้มีแนะนำเพิ่มมาหนึ่งตัวไพลอนนั่นเองนะคะ
ครับผมครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ พี่อภวินขอบคุณนะคะ
ฮะ ครับ สวัสดี